สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนน่ะไปเที่ยวคาเฟ่สุดชิคกันนะ ที่จังหวัดจันทบุรีครับ และนี่คือริมผาคาเฟ่ นี่ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องเดินขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางเดิน นี่เลยครับ และนี่คือทางเดินขึ้นไปคาเฟ่นะ ดูสิ อย่างกับเดินในอุทยานอย่างนั้นแหละ ไปครับ เฮ้ยอากาศจะร้อนสักหน่อยนะวันนี้นะ ต้องมีร่มช่วยนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ไปเดินไปเดินไป นี่เลยฟึบและนี่นะครับ คือทางขึ้น แนวปูนนะใกล้จะถึงแล้วนะ ถามจริงนี่คาเฟ่หรือเขาคิชกูฏเนี่ย และนี่พอขึ้นมาถึงนะครับ เราจะหายเหนื่อยไปด้วยกันกับวิวสวยแบบนี้ ดูสิริมผาคาเฟ่ นี่นะครับ ใครจะคิดนะ ว่าคาเฟ่สุดชิคแบบนี้นะครับ จะมาตั้งอยู่บนริมยอดผาแบบนี้ และนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ ดูสิ ชิคจริง ๆนะครับ นี่ถ้าใครร้อนนะเขามีโซนแอร์ด้วยนะ ด้านในนี่นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ มีหลาย section ให้เลือกนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สุดชิคจริงๆนะฮะตอนนี้ผมมาแดดยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่ และนี่คือเมนูที่ผมสั่งมานะครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับผม น่าทานเลยทีเดียวเชียว ดูสิ บวกกับนี่เลยครับผมดาร์กช็อกโกแลตโอ้โหไงรสชาติเข้มข้นมากๆ อ่ะ ลองชิมดูซะหน่อย ปึ๊บ พอได้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหม เป็นอะไรที่แบบว่าเข้มข้นจริงๆ เยี่ยมไปเลยฮะ ใครมาต้องมาลองนะ เมนูนี้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับผม และจากนั้นนะครับ ผมก็เดินออกมาสู่บรรยากาศด้านนอกนะครับ กับวิวที่สวยงามมากๆเลย สมกับชื่อเลยนะฮะ ริมผาคาเฟ่นะครับ นี่ โอเคครับ ก่อนกลับนะครับ เพื่อนๆคนไหนมาจันทบุรีนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ ริมผาคาเฟ่นะครับ คาเฟ่สุดชิค แวะมา Check in ด้วยกันนะครับทุกคน เยี่ยมเลย โอเคไปละสวัสดีครับ